มาแล้วมาแล้ว ก๊อฟกุ้ม
เชิญท่านรอง ครับเมื่อกี้ก็มีการประชุมกันเชิญท่านรองใกล้ๆครับเรามีประชุมกัน2วาระนะครับ2เรื่องเรื่องแรกเนี่ยเรื่อง ประชุมกับทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับทางด้านมหาดไทยเรื่องของการ แก้ไขหนี้สินของพี่น้องประชาชน ซึ่งประมาณสิ้นเดือนนี้ก็จะมีการแถลงข่าวใหญ่นะครับเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขปัญหาหนี้สินของพี่น้องประชาชนนี้เกี่ยวข้องกับหนี้นอกระบบ นะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็มีการประชุมต่อของการเรื่องขยายเวลา นะครับเปิดสถานบริการถึงตี 4นะครับก็มีทางด้านกระทรวงท่องเที่ยวมา กระทรวงมหาดไทยมา แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติมานะครับก็ดูซิว่าตรงไหนเหมาะสมอย่างไร นะครับมีผู้ว่าราชการจังหวัด 4จังหวัดมาก็คือทางท่านชัชชาติกรุงเทพแล้วก็ผู้ว่าเชียงใหม่ชลบุรีแล้วก็ภูเก็ตซึ่งเป็นจังหวัด หลักที่เราจะมีการให้เปิดสถานบริการถึงตี 4นะครับตรงนี้ตรงไหนที่เราทำได้เราทำก่อน นะครับส่วนจะมีการเปิดเปลี่ยนโซนนิ่งหรือไม่ในอนาคตก็เดี๋ยวไปว่ากันทีหลัง นะครับ ให้เน้นย้ำผมเน้นย้ำไปนะครับเรื่อง ที่เราทำเรื่องนี้เป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยว ไม่ใช่แค่สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างเดียวถ้าเกิดเราสามารถเปิดระยะเวลาได้ยาวขึ้น นะครับพี่น้องประชาชนที่ทำค้าขายเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวว่าเป็นร้านอาหารหรือว่า สถานบริการอย่างอื่นก็สามารถที่จะเปิดบริการได้มากยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็มี นัยยะสำคัญหลายๆนัยยะนะครับยกตัวอย่างเช่นนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศเนี่ย เขาไม่ได้ทานข้าวเร็วเหมือนเรานะครับบางคนก็ทานข้าวตั้งแต่3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็มีถ้าเกิดสถานบริการปิดเที่ยงคืนหรือตี 2เนี่ยเขาต้องเร่งที่จะกินข้าวให้เสร็จเร็วจำนวนอาหารที่จะสั่งมันก็น้อยลง นะครับเราไม่เน้นแค่เปิดสถานบริการที่ขายแค่สุราอย่างเดียวตรงนี้เขาก็ต้องเร่งขึ้นมาสถานที่บริการเพื่อที่จะ จบ อาหารค่ำให้ได้เร็วๆการใช้จ่ายเงินก็อาจจะน้อยลงไปนะครับก็เป็นเรื่องของการขยายระยะเวลาทางมหาดไทยก็ดูอยู่เรื่องของการทำโซนนิ่งและเรื่องใบอนุญาตต่างๆที่จะทยอยตามมาแต่ว่า deadline ที่เราเซตไว้ที่เราจะ launch ตรงนี้คือ15เดือนธันวาคม นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆที่จะตามมาที่สั่งการกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชน นะครับให้ทำความเข้าใจกับเรื่องนโยบายนี้เรื่องของการที่จะมีการมีเสียงรบกวน หรือว่ามีเรื่องของการเมาไม่ขับตรงนี้ก็เน้นย้ำไปนะครับการติดตั้งกล้อง CCTV ให้เพิ่มมากขึ้น การที่เอาเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะ ให้บริการเรื่องของ เมาไม่ขับ นะครับแล้วก็เอาเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
การเข้มข้นเรื่องการใช้ยาเสพติดในสถานบันเทิงตรงนี้
ขอโทษครับเรื่องนี้ตกไปเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องมีการตรวจค้นอย่างเข้มข้นอย่างเข้มข้นต่อไปครับ
ที่ขยายเวลานี่ยังเป็นตี 4หรือว่ามีการคุยเวลาของคืน
ตีสี่ครับตีสี่ครับตีสี่ครับแล้วแต่เขตด้วยแล้วแต่อะไรด้วยตามกฎหมายที่มันให้เหมาะสมมานะครับ
จะทำถาวรเลยใช่ไหมครับตรงนี้
น่าที่จะเป็นชั่วคราวก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนโซนนิ่งด้วยเปลี่ยนกฎหมายอะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับก็เป็นช่วงต้นนี้ก่อนนะครับ
เบื้องต้นก็กี่โมงครับตั้งแต่ 15 ธันวา
15 ธันวานะครับน่าจะถึงเดี๋ยวคณะกรรมการอะไรไปตรวจสอบมาอยู่ว่ามันอาจจะเป็นเหมาะสมนะครับ
อย่างกรุงเทพตอนนี้จัดโซนหรือว่าทั่วกรุงเทพเลยอะคะ
โอ้จัดโซนแน่นอนครับจัดโซนแน่นอนครับไม่ทั่วครับ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีข้อตั้งข้อสังเกตยังไงบ้างคะไว้บ้างอะไรบ้างหรือเปล่าคะเพราะว่าอาจจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของเยาวชนหรือว่าปัญหาอื่นที่จะตามมา
ก็ตามกฎหมายนะครับตรงนี้ก็ตามกฎหมายแล้วก็ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ให้ความมั่นใจว่าถ้าเกิดเป็นนโยบายของรัฐบาลเนี่ยตรงนี้ กำลังพล ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็น่าที่จะ บริหารจัดการได้ครับ
คาดว่าเม็ดเงินจะเพิ่มขึ้นในช่วงที่เปิดขยายเวลานี้สักประมาณเท่าไหร่
ยังไม่ได้ทำการวิเคราะห์เลยครับ ขอบคุณมากครับ
ท่านถามในเรื่องของพม่า
ท่านนายกคะเรื่องที่ท่านนายกโพสต์เมื่อคืน
เรื่องของพม่าค่ะคนไทยในพม่าได้มีการ
เอานี่ไงคนนี้ก่อน
เอาคุณเชิดนะคะท่านนายก
ก็ตามนั้นครับก็ชัดเจนอยู่แล้วครับ
ค่ะเพราะว่าอยากให้ท่านนายกพูดตรงนี้ด้วยว่า
ผมว่าพูดแล้วชัดเจนดีกว่าแล้วครับเขียนแล้วชัดเจนอยู่แล้วครับตรงนั้นนะครับไม่อยากจะต่อความยาวสาวความยืด นะครับอย่าให้ความสำคัญกันมากนักเลยนะครับ พูดมาที่ผมมีข้อสงสัยข้อมีข้อสงสัยหรือข้องใจผมก็ตอบไป ตามที่ตัวตนของผมเป็นอยู่แค่นั้นแหละครับไม่ได้ต้องการจะเกิดความขัดแย้งหรืออะไร
ท่านขามีความคืบหน้าในการช่วยเหลือคนไทยในเมียนมาบ้างยังคะที่เขา
ยังไม่ได้มีเวลาเช็คเลยครับก็ตอนนี้ก็ทางกต.กำลังประสานอยู่ที่จะเอากลับเข้ามาให้ได้แต่ตอนนี้ปลอดภัยแน่นอนครับแล้วก็อยู่ในความดูแลของทหารพม่าอยู่นะครับไม่ถูกจับตัวไปอย่างที่บอกนะครับกต.จะมีการแถลงต่อไปนะครับ
ความคืบหน้าของอิสราเอลนะคะ
ครับตรงนี้ก็มีความคืบหน้าอย่างตลอดนะครับตอนนี้ก็ ผมเชื่อว่ากำลังคอยให้ ความรุนแรงของสงครามในบางเขตที่สามารถที่จะพอให้ตัวประกันเนี่ยออกมาได้นะครับเมื่อวานก็มีการคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียท่านก็แจ้งให้ทราบว่า ตอนนี้ตัวประกันเนี่ย12 กับ 8 คนเนี่ย กำลังถูกลำเลียงมาอยู่ในที่เดียวกันแยกไป12 คนกับอีก8 คนกำลังลำเลียงมาอยู่ในที่เดียวกันเพื่อเตรียมพร้อมว่าจังหวะดีก็จะขนย้ายออกมานะครับอีก2 หรือ 3 คนกำลัง หาจุดอยู่ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
หมายถึงว่า
หรือว่าคนไทยหรือว่าตัวประกัน
คนไทยครับคนไทยครับคนไทยกับจับอยู่ ในที่เดียวกันนะครับ
อันนี้แสดงว่าทางครอบครัวเนี่ยสบายใจได้ใช่ไหมว่าทุกคนยังปลอดภัย
ครับอยากจะบอกว่างั้นครับครับก็ยังขาดยังโลเคตไม่ได้2 หรือ 3 คนนะครับตรงนี้แต่ว่า8 กับ 12เนี่ย ท่านนายกมาเลเซียบอกว่าสบายใจได้ว่าปลอดภัยครับ
ท่านนายกครับช่วงปลายปีนี่จะมีมาตรการ
ท่านนายกคะ
เพราะจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเราเองเราก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันว่าตัวประกันนี่สถานภาพจะเป็นยังไงบ้าง
พิเศษ
แต่เมื่อวานได้คุยกับท่านนายกมาเลเซียซึ่งอันนี้ผมไม่ได้เป็นคนโทรไปนะครับ ท่านมีความกรุณาแล้วก็มีความเป็นมิตรกับเราดีก็โทรมารายงานรู้ว่าทางพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นห่วง จากการที่ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้บินไปเมื่อวีคเอนที่ผ่านมาไปเจรจาอย่างหนักกับทางมาเลเซียนะครับท่านก็ให้ความสำคัญตรงนี้ก็ ขอบคุณท่านไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีความคืบหน้าท่านก็จะโทรมารายงานอย่างต่อเนื่อง นะครับทางท่านรองนายกปานปรีไปที่กาตาร์มาแล้วไปอียิปต์มาก็ต่างคนก็ต่างช่วยกันครับยืนยันว่าเต็มที่ ตอนนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จผมก็จะไปสั่งการให้เตรียมเครื่องบินไว้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเครื่องบินที่ไปเนี่ยไม่มีคนไทยแสดงเจตจำนงแล้วเนี่ยนะครับก็อยากจะเตรียม routing ไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราคิดว่าถ้าเขาจะอพยพเนี่ยออกมาได้ตรงไหนเนี่ยคงไม่ใช่อิสราเอลคงเป็น ประเทศอื่น เราจะเตรียมเคลียร์เส้นทางการบินไว้ก่อน นะครับอันนี้เป็นการเตรียมการล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ
จะถือว่าเป็นข่าวดีให้กับคนไทยไหมคะเพราะว่าตัวประกันน่าจะช่วยได้
ผมพูดแค่นี้ก่อนดีกว่าตรงนี้ไม่อยาก ให้ขยายความไปมากกว่านี้นะครับ
ท่านนายกคะขออนุญาตถามความคืบหน้าอีกนิดนึงเรื่องการประชุมบอร์ดดิจิทัลท่านนายกได้วันที่ชัดเจนหรือยังคะ
เย็นนี้จะมีการประชุมกันภายในครับแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบว่าจะมีการเซตอนุกรรมการเมื่อไหร่และคณะกรรมการเมื่อไหร่ทุกอย่างหวังว่าน่าจะจบกันภายในอาทิตย์หน้าครับ ชัดเจนนะครับ
ให้ประชาชนรอฟังข่าวดีได้เลย
ครับอย่าไปถามท่านรัฐมนตรีคนอื่นหรือที่ปรึกษาคนอื่นแล้วกัน
ให้ประชาชน
ฟังจากผมนี่แหละนะครับวันบ่ายนี้ผมมีประชุมบ่ายสาม
รอฟังข่าวดี แสดงว่าสัปดาห์หน้ารอฟังข่าวดีได้เลย
นะครับแล้วถ้าเกิดทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยก็น่าจะมีการประชุมอนุกรรมการก่อนแล้วก็คณะกรรมการนะครับน่าจะ เพราะว่าวันที่12ผมต้องเดินทางไปประชุมเอเปกนะครับผมก็อยากให้จบภายในวันศุกร์ได้ให้ได้ นะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับโอเค ไปไหนต่อที่นี่
เหมือนเดิม